รายการได้ไหม
หน้าแรก หมวดที่แปดจะจะขึ้นหมวดที่เจ็ดละ อ้าวไม่รู้เหรอ
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง Facebook Live นะคะ แล้วก็ YouTube Live ด้วยนะคะ วันนี้เราไลฟ์กันถึงสองช่องทางเลย ใครเข้ามาแล้วรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยเนาะทักกันเข้ามาพูดคุยได้นะคะ เย็นนี้นะคะก็เป็น
อันนี้ก็
สินค้าขายเทราคาถูกนะคะ ใครสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะคะ
กรอบที่นอนสีอะไร
ค่ะ
สีขาวหรือสีสีคะ
สีขาวล้วน
สีขาวล้วนเลยนะคะกี่ฟุตคะ
ห้าฟุต
ห้าฟุตพันสองร้อยเก้าสิบบาทอะค่ะ
พันสองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้มันทอกี่เส้นนะคะ
สองร้อยห้าสิบเส้นนะคะ
พันสองร้อยเก้าสิบ แล้วตัว ผ้าปูที่นอนนี่มีเป็นเซ็ตคู่กับปลอกหมอนไหมคะ
ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนเราขายแยกชิ้นนะคะ
อ๋อเราขายแยก
ใช่ลูกค้าจะเอาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ถ้าป้า
ขายเท่าไหร่คะ สีขาวล้วน
สีขาวล้วนห้าฟุตอยู่ที่หกร้อยห้าบาท แล้วก็ปลอกหมอนใบละร้อย
สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
มาพบกับเราอีกแล้วรอบเย็นนะคะหกโมงเย็นรอบนี้ขายเท
ค่ะ ค่ะ เป็นรอบขายเทราคาถูกนะคะ ขอเน้นย้ำไว้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นขายเทราคาถูก เป็นราคาที่เรานะคะ ไม่เคยขายเลยเนาะ เป็นราคาพิเศษนะคะ เมื่อกี้นี้เขาให้ดูภาพบรรยากาศหน้าร้านค่ะพี่จิ๊บเป็น
ถูกมากจริง
เอ่อผ้าเรยอนพิมพ์ลายค่ะขายดีมากๆค่ะ
เซลล์เหมือนกันอันนั้นก็ขายเทน้องมิ้นเหลือเห่ลือเท่าที่โชว์แล้วเนาะผืนละแค่หนึ่งร้อยบาทใช่ปะ
ใช ค่ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากๆเลย
ซึ่งตัวนั้นพี่ก็เอาไป adapt เป็นเกาะอกน้องมิ้นเดี๋ยวจะไป่เที่ยวทะเลแล้วตอนนี้ทะเลเริ่มแล้วใช่เมื่อวันเมื่อวันพุธที่วันหยุดนะคะ
อา อุ้ยเขาเปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วเนาะ ค่ะ
บางแสน
ทะเล
รถแน่นมากต้องปิดเลยค่ะเขาไม่ไหวเขากลัวโควิดระบาดเขาเลยต้องปิดนะคะยังไงแล้วลูกค้าท่านใดเข้ามารบกวนฝากกดแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาขายสินค้าขายเท
อืมรถแน่นมากๆเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รอบนี้รับรองว่าราคาดีแน่นอนนะคะ
ราคาดีแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนใครที่เข้ามานะ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้เองหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ อยากจะรับสินค้าไปขายต่อนะคะ แนะนำเลยจริงๆค่ะว่าราคาถูกมากๆค่ะ เอาไปขายต่อได้กำไรดีมากด้วยค่ะ
กำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสินค้าขายเทที่เรากำลังจะขายอยู่ตอนนี้นะคะยังไงใครเข้ามาแล้วรบกวนช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนเลยค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์กำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีรอบเย็นเนาะ วันนี้อยู่กับทางร้าน Twosisters อยู่กับน้องมินและก็พี่จิ๊บนะคะ วันนี้เราจะนำสินค้าขายเทราคาถูกค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัว อ่า ใครสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยทักกันเข้ามาพูดคุยได้ค่ะ เพราะว่าสินค้าที่เรานำมาวันนี้ถูกจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเรารอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะคะจะบอกว่ารอบนี้เป็นรอบที่ถ้าใครไม่อุดหนุนนี่เสียดายมากๆนะมิ้น
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เสียดายมากๆค่ะพลาดไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเราเหลือของน้อยแล้วเท่าข้างหลังนี้นะคะเหลือแค่ข้างหลังอันนี้บรรยากาศหน้าร้านลูกค้าลองใส่เป็นเหมือน
อ่า เป็นผ้าเรยอนเนาะ
คล้ายๆเป็นสโลงนะคะที่จะไปตามชายหาด
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะเอามา adapt ได้
สวยค่ะ เราจะทำเป็นกระโปรงก็ได้ เป็นเสื้อเกาะอกก็ได้นะพี่จิ๊บเก๋ไก๋สไลเดอร์มากๆค่ะ
ใช่ ใช่ทำเป็นเสื้อคอคอก็ได้นะคะน้องมิ้นเพราะว่าพี่ได้ลองแล้วสวยงามมากๆแล้วก็ผ้าตัวนี้เป็นผ้าเรยอนหรือเขาเรียกว่าไหมเทียมนะคะน้องมิ้น
ค่ะ ค่ะ อ่าใส่สบายนะคะ
ผืนละร้อยหนึ่งซึ่งถูกมากน้องมิ้นแล้วก็ตัวนี้อเนกประสงค์มากใช้คลุมไหล่ใช้ผ้าคลุมชายหาดก็ได้ใช้มาเป็นกระโปรงท่อนล่างก็ได้หรือใช้นุ่งเวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำแล้วใส่แล้วนุ่งข้างล่างให้มันดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วพอจะลงทะเลก็เปลืองผ้าน้องมิ้นแล้วก็เดินไปได้เลย
กระแสตอบรับดีมากๆใช่ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ เป็น เป็นผ้าเนี่ยก็สงใส่แล้วเย็นด้วยนะพี่ตัวนี้
เย็นค่ะน้องมิ้นคุณสมบัติคือเก็บความเย็นได้ดีนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้หน้าหนาวนะคะอันนี้ใช้เป็นผ้าหน้าร้อนก็ใช้ได้คลุมไหล่กันแดดก็ได้นะคะเรามาเริ่มที่สินค้าด้านหลังกันเลยดีกว่าที่เราจะขายเทนะคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ขอจะเริ่มเป็นไซส์ตัวนี้เลยค่ะ ขนาด ยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบสี่ นะคะ เป็นผ้าขนหนูไซส์มาตรฐานนะคะ
บอกเลยว่ารอบนี้ถูกมากๆเลยน้องมิ้น
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่าความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะแล้วก็ความยาวอยู่ที่
ความยาวห้าสิบสี่นิ้ว
ห้าสิบสี่ นิ้วผืนใหญ่นะตัวนี้ใช้ได้
ใช่แล้วก็เป็นคุณภาพเดียวกับโรงแรมเลยนะคะแล้วก็ผลิตจาก
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝ้ายน้องมิ้นมีสองสี
ใช่ค่ะ
มีสีเขียวกับสีส้มนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถูกมากๆเลยค่ะ
ตัวนี้เซ็ตตัวผืนละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ราคาเราเอามาขายเทราคาถูกมากเลย นี่ค่ะพี่ผืนละเก้าสิบเก้า
ถูกจริงๆค่ะเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ปกติผืนละ
แล้วก็มีผืนใหญ่
สองร้อยสามสิบ
น้องมิ้นผืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า
อ่ะ ร้อยสามสิบห้าเป็นไซส์นี้เลยค่ะ
หนูกำลังไลฟ์ขายเทนะคะ สนใจซื้อนะกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็ซื้อได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ ใหญ่
ถูกมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดเพิ่งเข้ามานะคะจะบอกว่าตัวนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทที่สองสีนะคะพี่จะมีแต่สี เขียวและสีส้มค่ะ
จะมีสองสี ถ้าเป็นไซส์เล็กคือ ยี่สิบเจ็ด นิ้วคูณห้าสิบสี่ นิ้วนะคะ เป็นคุณภาพเดียวกับโรงแรมเลยนะคะ จะมีสีส้มและสีเขียว ราคาผืนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ร้อย
แล้วก็จะมีผืนใหญ่ทางด้านหลังจะเป็นสีฟ้าและสีชมพูนะคะ
พัน ฟ้านี้
หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ถ้าฟ้าเนี้ยฟ้าเนี้ยมันจะเซลล์สองสี
คุณภาพเดียวกับโรงแรมนะคะ
ร้อยสามสิบห้าบาท ใช่ อันนั้นปกติมันร้อยเก้าเก้า
ยังไงแล้วลูกค้าท่านใดเข้ามานะคะ สามารถทักมาที่หน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังชุลมุนที่หน้าไลฟ์
ค่ะ ชุลมุนมากมายเลย
ชุลมุนเพราะว่าเขาได้ยินเราไลฟ์ขายเทนะคะ รีบเดินเข้ามาเลยค่ะ ยังไงแล้วลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทัก inbox มาได้เลยค่ะที่เพจนะคะเพราะว่าสินค้าอยู่เหลือแค่ข้างหลังนี้แล้วนะคะ
ร้อยสามสิบห้าบาท รับมา อ่า ใช่ก็จะมีแบบ
แล้วก็หมดแล้วนะคะ
ไซส์เล็กด้วยร้อยอันนี้เก้าเก้า
ดูดูหุ่นดิผมไม่มิด
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ได้
อุ้ยพี่อันเนี้ยอันเนี้ยพี่มีเพราะอันเนี้ยใส่ผู้ชาย จริงๆ
อันนี้อันนี้อันนี้หนึ่งสอง
แล้วก็อันนี้คุณภาพเดียวกับที่ใช้ในโรงแรมนะคะ เป็นขนคู่นะคะ ซึ่งอย่างที่แนะนำอยู่บ่อยๆนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าผ้าที่ใช้ตามบ้านนะคะ เหมาะกับขนคู่มากกว่าขนเดี่ยว เพราะว่าขนคู่อะค่ะซึมซับน้ำได้ดีกว่าขนเดี่ยวนะคะ เนื่องจากว่าขนคู่จะมี พื้นที่ในการรับน้ำกักเก็บน้ำได้เยอะกว่าขนเดี่ยวนะคะแล้วก็ตัวเนี้ย
ร้อยห้าสิบเซลล์ค่ะเหลือร้อยสามสิบห้า
ทนด้วยค่ะ ถูกมากเลยพี่
เอาฟ้าสี
ถูกจริงๆถูกจริงๆนะคะ
ด้วยวะ
ใช่ค่ะ
สองคืนเลย
เหลือแค่นี้นะคะพี่ถูกจริงๆค่ะ
ได้ค่ะคิดเลขนะคะ
ยังไงแล้วลูกค้าท่านใดสนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเหลือแค่ด้านหลังนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วรอบที่แล้วเคยมาเทแล้วรอบนึงนะคะแล้วก็หมดไปแล้วนะคะ รอบนี้ก็ไปรับมาจากโรงงานใหม่เนื่องจากว่าได้ผลตอบรับดีมากๆนะคะ
เป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท
แล้วก็ตัวนี้ทางโรงงานอ่ะเขายอมดั้มราคาให้เราเยอะมากนะคะ ทางเจ้าของมาขายคือขายเท่าทุนนะคะ ไม่เอากำไรเลยนะคะ เพราะว่าช่วยเรื่องเอ่อช่วยในสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้นะคะช่วยเอ่อช่วยเรื่องให้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
เลือกได้เลยค่ะ ผ้าขนหนูตัวนี้เซลล์อยู่ค่ะ เราขายเทอยู่ถ้าเป็น
ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามได้เลยค่ะ
ก็มี ใหญ่ด้วย ห้าบาท
ก็คือผืนนี้จะเป็นผืนใหญ่นะคะ
จะเหลือสองสีแล้วจะมีสีชมพู
จะมีแค่สีชมพูกับสีฟ้านะคะซึ่งถ้าสีฟ้าก็จะเหมาะกับผู้ชายนะคะ
อันนี้ค่ะ
แล้วก็สีชมพูเหมาะกับผู้หญิงนะคะผืนนี้ผืนละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
แต่ถูกมากนะพี่อันนี้ปกติ สองร้อยเก้าเก้าอันนี้ปกติสองร้อยสามสิบ
ซึ่งถูกมากๆเลยนะคะ
พี่เอาอันนี้นะ
ยังไงแล้วลูกค้าท่านใดสนใจทัก inbox เข้ามาได้เลย
เขียวไซส์เล็กค่ะพี่ไซส์ยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบสี่
จะจม
ได้ได้ค่ะลองลองเลยค่ะ
กระจมได้ค่ะจริงๆมันเป็นขนาดมาตรฐานของโรงแรมเลยอะค่ะพี่
พี่วางตรงนี้ก่อนนะ
แต่ว่าแล้วแต่คนชอบว่าชอบผืนเล็กผืนใหญ่ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่
หนูจะใช้ประมาณนี้ไซส์
อ๋อ
ดู
นี้ก็ได้
นี่ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
ไลฟ์สดใช่ค่ะ
ไลฟ์สดค่ะอันนี้คุณลูกค้าหน้าร้านเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังชุลมุนอยู่หน้าร้านนิดนึงนะคะ ลูกค้า
อันนี้เท่าไหร่นะคะร้อยเท่าไหร่
อ่าตัวนี้เก้าสิบเก้าค่ะแล้วก็ตัวนี้ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะถ้าไซส์ใหญ่ แต่ว่าถ้าเก้าสิบเก้ามันจะเป็นสีเขียวกับสีส้มนะคะ
สวัสดีลูกค้าทั้งเจ็ดท่านนะคะ
สีไม่เป็น
ยังไงแล้วลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อันนั้นอันนั้นจะไม่ได้เป็น
วันนี้เราขายเทนะคะ
ค่ะ
เป็นสินค้าตัวที่ลูกค้าหน้าร้านกำลังถืออยู่กันทุกคนนะคะได้รับความสนใจอย่างมากนะคะ
เอาเอาแบบไหนดี เอาเอาหมดนี่เลยนะ เขียวหนึ่ง ชมพูหนึ่งฟ้าหนึ่ง
ช่วยนะ
ซึ่ง
อันนี้ผืนละหกสิบบาท
ผืนที่น้องมิ้นถือนี้คือผืนละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นผ้าที่เหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็เป็นสเปคเดียวกับที่ใช้ในโรงแรมเลยนะคะ ผลิตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝ้ายด้วยนะคะ ซึมซับน้ำได้ดีแน่นอนนะคะ
อันนี้พี่เขาเอาทุกตัวเลย
พี่เขารับทุกสีเลยน้องมิ้นเพราะว่าถูกจริงๆนะคะ
ค่ะ ถูกมากๆค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าขายเทราคาถูกค่ะอ่าอย่างที่หนูบอกพลาดไม่ได้เลย
แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะน้องมิ้นเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเราขอกับทางโรงแรมให้โรงงานนะคะให้ช่วยจัดโปรโมชั่นให้หน่อยนะคะ
ค่ะ นี่นะพี่เขาเอา นี่พี่
เพื่อเราจะมาขายเทช่วย คนไทยด้วยกันนะคะในยุคโควิดนะคะเหลือแค่ผืนละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
ร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
นะคะจากราคาปกติที่เราขายหน้าร้านอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะแล้วลูกค้าท่านใดที่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วหนูแนะนำนะคะไลฟ์นี้นะคะไลฟ์ขายเทคือหนูจะแนะนำให้แม่ค้าที่ เอ่อจะรับไปขายนะคะกำไรงามแน่นอนค่ะพี่
อันนี้ภาพบรรยากาศหน้าร้านนะคะวันนี้ขายดีมากๆเลยลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยนะคะรีบทักข้อความไปเลยเพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะมีเล่าที่โชว์นะคะข้างหลังเท่านี้นะคะยังไงแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะจบไลฟ์นี้ก็อาจของจะหมดนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ พี่พี่นี่อ่ะพี่เอานี่ไปก่อน โอเคแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมี
อันนี้ผืนใหญ่นะคะถ้า
ไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นรอบประมาณบ่ายสองโมงนะคะเราก็จะมีเป็นโปรโมชั่นจัดใหญ่สำหรับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าใครสนใจก็ลืมติดตามไว้เลยนะคะพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้เนาะพี่จิ๊บเดี๋ยวเราต้องฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าร้านกำลังชุลมุนนะคะ
ค่ะ ได้เดี๋ยวให้พี่แอดมินขึ้นช่องทางการติดต่อไว้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะจะสั่งซื้อสินค้านะคะ อ่าทักมาตามช่องทางที่ขึ้นด้านหน้าได้เลย จะมีช่องทางทางไลน์แล้วก็ช่องทางทางเฟซแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ
ใช่ค่ะติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะคะยังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักมาได้เลยเพราะว่าหนูกำลังจบไลฟ์แล้วก็สินค้ามีเหลือแค่ข้างหลังนะคะ
ติดต่อมาได้เลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นผ้าผืนใหญ่ผืนละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะน้องมิ้นเป็นขนาดสามสิบนิ้วคูณหกสิบนิ้วนะคะ
วันนี้คึกคักมาก ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ ใช่ค่ะ
มีสองสีคือสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าสีฟ้าและสีชมพูค่ะ
แล้วก็อีกไซส์หนึ่งจะเป็นไซส์ยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบสี่นิ้วนะคะ
ค่ะ
จะเป็นขนาดเล็กลงมานิดนึงมีสีส้มกับสีเขียวอ่อนนะคะซึ่งสามารถใช้ได้กับผู้หญิงและผู้ชายนะคะใช้ได้ทั้งคู่เลยนะคะยังไงแล้วลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยค่ะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะใกล้จะหมดแล้ว
ทักมาเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
น้องมิ้นใกล้จะหมดแล้วจริงๆนะคะหรือลูกค้าท่านใดสนใจพรุ่งนี้มาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ได้ค่ะพี่ ค่ะ ก็อันนี้หนูเตรียมให้พี่แล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะมากค่ะปกติเสาร์อาทิตย์ที่
อันนี้ร้อยสามสิบห้าค่ะแล้วก็เก้าสิบเก้าบาท
เจเจมอล คนจะเยอะมากๆนะคะแล้วก็ใครที่มาจตุจักรนะคะเรียนเชิญแวะเข้ามาที่หน้าร้านได้เลยนะคะยินดีเลยมาดูสินค้าหน้าร้านซึ่งเยอะมากๆนะคะมีหลากหลายให้เลือกนะคะยังไงลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วหนูกับน้องมิ้นจะขอไปขายของก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวหนูคิดตังค์ให้
ยังไงแล้วพรุ่งนี้มีไลฟ์ช่วงประมาณสี่โมงไลฟ์กี่โมงอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอเช็คแอดมินแป๊บนึงเพราะว่าแอดมินเป็นคนจัดตารางให้ ให้ไลฟ์นะคะจะมีช่วงบ่ายสองโมงกับช่วงสี่โมงเย็นนะคะยังไงแล้วหนูฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดแจ้งเตือนเพจไว้ด้วยว่าเรามีการไลฟ์สดนะคะยังไงแล้วตอนนี้เราขอลาเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าชุลมุนมากเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เอาพร้อมใช่ไหมคะ แยก
ยางก็ได้ไม่ใส่